สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูน้อยมีวิธีมา มีวิธีมาให้เพื่อนๆดูในการทานน้ำมันปลาในหนึ่งวันนะคะ สารที่สารที่สำคัญในน้ำมันปลาก็คือ ดี เอ กับ อี พี เอ เราต้องทานให้ได้ถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ซึ่งแต่ละยี่ห้อก็จะมีสารสองตัวนี้ไม่เท่ากัน เพื่อนๆลองสังเกตดูฉลากด้านในนะคะ ว่ามี อี พี เอ เท่าไหร่ ดี เอช เอ เท่าไหร่ นี่อาจจะไม่ชัดหน่อยนึงนะคะ เพื่อนๆลองไปดูสังเกตของของเพื่อนๆที่บ้านนะคะ เราสองตัวนี้บวกกันนะคะ อี พี เอ อย่างของอันนี้มี หนึ่งร้อยแปดสิบ และ ดี เอช เอ มี หนึ่งร้อยยี่สิบ ในหนึ่งเม็ดเราจะได้สารสำคัญ สามร้อย ถ้าเราต้องทาน สองพัน เราก็ต้องทานประมาณ หก เม็ดต่อวัน แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อนๆลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ ถ้าเราต้องการผลประโยชน์สูงสุดจากการทานน้ำปลาขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากดรสลินเฮลชาแนลนะคะ ลงวันที่ ยี่สิบหก เดือนเก้า สองพันสิบเก้า ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย